Ghost Note ของพี่วินการดีดลงไปมันแม่นมากเลยพี่ คือมันเยอะแล้วมันก็แม่นแล้วพี่ก็พี่ก็แม่นอ่ะ
อืม
ทำไมวะแล้วเขาแม่นแล้วมันเป็นอะไรวะ
คนชอบ
มันแม่นไงมันมันทำให้เราซีเรียสมากมันทำให้ยุ่งกับมึงเท่านั้นนะฮะฝึกแล้วมันยาก
ขยายความที่พี่ป้อมพูดเมื่อกี้คือพี่วินเล่นตรงมากเลย การ keep tempo ไว้ในใจ
ครับ
เราฝึกมันยังไงครับ
จริง ๆ ผมก็ฝึกแค่อย่างแรก ๆ ตอนที่ฝึกเล่นกีตาร์อาจารย์เขาจะบอกว่าให้เคาะขาไปด้วยตลอด ตอนแรกผมก็เล่นไม่ได้เคาะขามันก็ไม่ตรงอะเนาะ สุดท้ายก็บอกว่าเนี่ยนับไปด้วยตลอด ผมก็เลย เออว่ะ ก็เลยติดนิสัยนี่ก็นับตลอดเลย เวลาเล่นอะไรยังไงผมนับไปด้วยตลอดเวลา
การเคาะขาเป็น
ครับ
หนึ่งสิ่งแล้วที่ผมว่าถูกสอนมา
อืม
แต่ว่าหลาย ๆ คนก็เป็นอย่างนี้ แต่ก็ไม่สามารถ keep tempo ให้อยู่สม่ำเสมอได้
ตรง อืม
ทำยังไงให้มันยังคงสม่ำเสมอ
สำหรับผมมันเหมือนมันเป็นไปเองนิดนึงอะครับ
อืม
อืม
หรืออาจจะเพราะว่าเรานับตลอดจนมันชินไปแล้วก็ได้นะ
อืมอืมอืม
เหมือนเวลาเราเล่นเราก็นับไปด้วยตลอดอย่างเงี้ย มันมันก็อาจจะซึมซับเข้าไป
อ่า
มันก็ชินแล้วว่ามันประมาณเนี้ย มันมันอยู่ในหัวไปแล้วตลอดเวลา
อ่า
อันนี้
ฝึกกับ metronome บ่อยไหมครับ
จริง ๆ ถือว่าไม่บ่อยเท่าไหร่ ผมจะชอบเปิดเล่นกับเพลงไปเลยมากกว่า เล่นกับเพลงไปเลยแล้วก็นับตามเพลงตลอด เกาะกับกลองมั้งเราก็จะฟังกลองเนาะ อย่างเวลาเล่นสดบางทีมันขออะไรไม่ได้เลยผมขอแค่กลองอ่ะ ขอให้ตัวเองจับได้ จับจังหวะได้ก็พอ
อ๋อ
ขอ hat หรือขอกลองอะไรให้มัน
แล้วพี่
ขอเกาะได้อะไรเงี้ยเป็นหลัก
อ๋อ
Wow.